โอเค สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับพอนแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับชั้นม .ห้า นะครับ วันนี้ก็มาถึงบทที่ หก แล้วนะครับ Unit หก นะครับอ่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับอ่าเรื่องนี้นะครับ Take care นะครับ Take care โอเคนะครับ Take care โอเคพวกเราดูที่รูปภาพนะครับดูที่รูปภาพนะดูที่รูปอ่ากิจกรรมไหนที่ควรทำหรือไม่ควรทำ should or should not do รูปไหนครับนะนะฉีดวัคซีนใช่ไหมวัคซีนใช่ไหมครับอ่าโอเคเดี๋ยวให้ฟังก่อนนะครับให้ฟังก่อนโอเคเอาไปละโอเคใหม่
Unit six. Take care. Page thirty-eight. New language.
You must always wear protective gear on the building site.
You must not play with fire. You'll burn yourself.
He'd better be careful. Tigers are dangerous animals.
You must keep your vaccinations up to date.
โอเคนะครับภาพแรกนะภาพแรก You must always wear protective gear on the building site อ่าคุณต้องนะครับสวมใส่อุปกรณ์นะครับที่อยู่ในไซต์งานเสมอ อันนี้ควรนะครับ ควรนะครับควรโอเค you must you must not play with fire you burn yourself คุณต้องไม่เล่นกับไฟนะเดี๋ยวมันจะไหม้ตัวเองนะมันจะไหม้อ่าอันนี้ควร should not นะ should not โอเค He better be careful. Tigers are dangerous animal. อ่าคุณนะครับเขาควรนะครับเขาควรที่จะระวังนะครับ เสือเป็นสัตว์ที่อันตรายนะครับอันตรายอันนี้ should not ใช่ไหมครับโอเค You must keep your vaccination up to date. อ่าคุณต้องนะครับ รับการฉีดวัคซีนนะครับให้เป็นอ่าเป็นปัจจุบันนะเป็นปัจจุบันอันนี้ should ใช่ไหมครับอ่า should นะตอนนี้นะครับคุณเราก็ต้องได้รับการฉีดวัคซีนอ่าโควิดใช่ไหมครับนะ You must keep your uh, COVID vaccination up to date ใช่ไหมครับอ่าโอเคนะครับอ่ามาลองฝึกนะครับ ฝึกฝึกพูดนะครับสนทนาตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังก่อนหนึ่งหนึ่งรอบนะครับโอเค
Page thirty-eight. Practice. Ask and answer. one.
What must he do?
He must wear protective gear.
two.
You'd better wear a helmet.
Why?
Something might fall on your head.
โอเคฟังทันไหมครับอ่าเดี๋ยวทีนี้นะครับให้พวกเราได้นะให้พวกเราเป็นให้พวกเราเป็น B นะครับเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูจะเป็น A เดี๋ยวครูจะเป็น A นะครับอ่าเดี๋ยวลองนะครับโอเค number one what must he do? โอเค number two you better wear a helmet. Something might fall on your head. โอเคนะครับอ่านี่เป็นการถามตอบนะเป็นการถามตอบนะอ่าคุณควรที่จะต้องทำอะไรนะต้องใส่อุปกรณ์นะอ่าคุณควรที่ใส่อ่าใส่หมวกนะอ่าใส่หมวกนะทำไมล่ะอ่าเดี๋ยวจะมีบางสิ่งตกใส่หัวของคุณนะครับอ่านะครับโอเคโอเคที่มาดูนะ pronunciation นะครับการออกเสียงนะครับการออกเสียงคำที่อ่าคำที่ลงท้ายด้วย t คำว่า must must ถ้ามีคำต่อมาจะออกเสียงเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังก่อนนะครับโอเค
Page thirty-eight. Pronunciation. Listen and repeat. Link the T at the end of must to a following vowel. Delete the T before most consonant sounds.
Must attend. Must keep.
เข้าใจไหมครับอ่านะครับตัวนี้ link นะครับ link t นะครับ link t link t ที่ลงท้ายด้วยคำว่า must นะครับถ้ามีคำต่อมาเป็นเสียงสระลิงก์เป็น t t อะไรนะครับเป็น t อย่างนี้นะครับลบ t ออกตัดทิ้งออกนะครับตัดเสียง t ออกนะครับถ้าคำต่อมาเป็นเสียงพยัญชนะนะครับเช่น must attain must attain นะครับก็เชื่อ must attain must attain นะครับและที่สองเป็น must must keep must keep โอเคเดี๋ยวให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
Page thirty-eight. Pronunciation. Listen and repeat. Link the T at the end of must to a following vowel. Delete the T before most consonant sounds.
Must attend. Must keep.
อ่าโอเคพอแยกออกไหมครับอ่า must ถ้าตามมาเป็นเสียงเสียงสระนะครับก็ให้เชื่อมลิงก์เลยนะครับเป็น must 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 อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นต่อมาเป็นพยัญชนะก็เป็น must keep ตัด t ออกนะครับโอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยจะให้ฟังเหมือนบทสนทนานะครับระหว่างซาร่ากับไกด์นะครับแล้วก็ลองตอบในใจว่า true หรือ false นะครับ true หรือ false เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวให้ฟังก่อนโอเคตั้งใจฟังนะลองโน้ตไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่มีสี่ข้อนะครับโอเคเชิญฟังครับ
Page thirty-nine. Listening. Listen to the conversation between Sarah and the guide. Mark true or false.
So, what's the plan for tomorrow?
You must be up by five o'clock to see the animals.
That's really early.
Well, we have to be out on the river before it gets too hot. Also, later in the day, many animals hide in the shade to protect themselves from the sun and from enemies.
What wildlife will we see?
Lots. Many species of birds, crocodiles, and you may even see an anaconda, the huge snake that can measure more than nine meters in length.
What should or shouldn't we do during the trip?
You must follow all the instructions I and the other guides give you.
What should we bring with us?
You should carry sunscreen lotion and water, and don't forget your cameras.
Do we need mosquito repellent?
You'd better bring some. Sometimes the mosquitoes are as vicious as the piranha fish in the water.
อืมเป็นไงครับ Sarah must get ข้อหนึ่งนะครับ Sarah must get up early in the morning true or false? True ใช่ไหมครับอ่าตื่นแต่เช้าเลยโอ้มันก็ค่อนข้างเช้าเลยนะครับ She must see hippo in the river เมื่อกี้เขาพูดถึงไหมครับไม่ได้พูดถึงพูดถึง snake พูดถึงเอ่ออะไรอีก crocodile ใช่ไหมครับตอนนี้ hippo ไม่ได้พูดถึงเลยนะครับโอเคข้อสาม She better take a lot of repellents repellent True or false ครับอ่า true นะครับจะได้เจอแบบหลายสปีชีส์เลยหลายสัตว์หลายอย่างเลยนะครับอ่าต่อไปข้อสี่นะครับ She must not take a photo take a picture in the jungle True or false ครับอ่าเขาบอกว่าอย่าลืม take camera ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ่ายรูปได้ไหมได้นะครับอ่าอ่าแต่นี้บอกว่าจะไม่ได้ถ่ายรูปใช่ไหมครับอันนี้มันจึงไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ false นะครับ false นั่นเองเห็นไหมครับถูกไหมครับอ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีให้ฟังพวกเราฟังเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวให้พวกเราได้ทบทวนนะครับอีกรอบหนึ่งได้นะครับฟังบ่อยๆทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆก็จะเก่งเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับในรายวิชานี้นะครับโอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย